มา ออกแล้ว อาราลีฮัตจูเนียเป็นตัวนำคู่ท็อปซีเครต ที่ท็อปซีเครตเป็นตัวนำฮัตจูเนียเป็นตัวที่สองพาดาที่สาม โกลเด้นฮอตที่สี่ ธัญธรที่ห้าต่อเป็นแซกโซโฟนฝนทิพย์ ที่โค้งไปสามแซกโซโฟนเริ่มแล้วข้างนอกเป็นตัวนำแล้วนี่แซกโซโฟนเป็นตัวนำ นี่แซกโซโฟนเป็นตัวนำ ฮัตจูเนียเป็นตัวที่สอง พาดาที่สาม ท็อปซิกโกลเด้นฮอตที่สี่ โค้งไป10ออกทางตรงแซกโซโฟนเป็นตัวนำอยู่ นี่แซกโซโฟนเป็นตัวนำ นี่แซกโซโฟนเป็นตัวนำธัญธรเป็นตัวที่สอง นี่ธัญธรเริ่มแรงในเป็นตัวนำคู่กับแซกโซโฟนนี่ธัญธรเป็นตัวนำแซกโซโฟนที่สอง พาดาที่สาม นี่ธัญธรเป็นตัวนำแซกโซโฟนที่สอง พาดาที่สาม
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรวะ ใช่เหรอ
ฉลองชัยครับขี่มาอยู่นี่ชื่อพงศกรครับ
อันนี้แชมป์ที่สนามไหนครับ
อุดรขอนแก่นครับ
เป็นแชมป์มากี่สมัยแล้วครับ
อุดรได้2 ปีครับขอนแก่นได้ปีหนึ่งครับ
2 ปี ก็
ปีนี้กำลังนำครับ อุดรปีแรกได้47ครับปีที่สองได้84
47วิน โอ้โหสองปี100กว่า
ปีนี้ยังนำครับ
ตอนนี้นำอยู่ไหม
นำ62วินครับ
นำ62วิน
ครับผม
โอ้โหเข้ามากรุงเทพแล้ว
ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้เรียนหันมาเอาดีทางด้านจ็อกกี้เลย อ๋อยังเรียนอยู่นะครับ
Okay. Yeah.
คนไหนเป็นพ่อ แต่ว่าเข้ามานิดนึงครับแหมมาดูนิดนึง อยากจะถามนิดนึงว่าคิดยังไงถึงพาลูกเข้ามาขี่ม้าที่กรุงเทพ
ก็อยากจะได้ตังค์นะครับ
อยากได้ตังค์ไปสร้างครอบครัวนะครับ
จะหาประสบการณ์ครับผม
ก็ อันนี้ก็คือตรงๆเลยครับผม
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับเพราะคนเราทุกวันนี้ทำงานเพื่อเงินทั้งนั้นผมเองยังต้องทำงานเพื่อเงินเลยครับ
แล้วมึงเคยได้กับกูไหม
ไม่เคยครับ ทำไปอย่างนั้นนะครับผม อยากจะกล่าวอะไรนิดนึงอยากจะกล่าวอะไรนิดนึงเกี่ยวกับสนามม้ากรุงเทพครับ
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ครับ
อยากจะมาสร้างชื่อสร้างอนาคตที่สนามนี้นะครับ
ครับผม
ครับก็ฝากกับแฟนๆหน่อยได้ใครขี่ม้าติดตามผมได้ครับ
ขี่ม้าติดตามผมได้ครับ
สู้ๆ
สู้ๆครับ
โอเคขอบคุณมากครับ เจอผมหน้าเฟซกดไลค์ด้วยนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวแอดมาด้วยนะ
Okay. Yeah.